บุฟเฟ่ต์หมูกระทะทะเลเผาทะเลดองจัดเต็ม เที่ยวไปเรื่อยที่กับไอ้วันนี้พามาเยือนถิ่นแม่โจ้
ที่ร้าน A&A ชามูไรหมูกระทะ
จัดเต็มจัดหนักในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท มีของเยอะแบบไม่บันยะบันยัง ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง ปู หอยหลอด หอยหวาน หอยเชลล์ หอยแมลงภู่ แมงกะพรุน หมึกกรอบ ปลาดอลลี่ ปลาหมึกสด หนวดหมึก หมึกกล้วย หมึกแร่ หมึกอะไรไม่รู้ค่ะเยอะมากเลย พืชผักสวนครัว มาดูที่หมูกันบ้างก็จะมีหมูสามชั้น หมูสันคอ หมูสันนอก หมูหมัก หมักนั่นหมักนี่ ตับ เสี่ยงจี้ หมูบด แฮม ไส้กรอก ลูกชิ้นชีส ลูกชิ้นปลา ปูอัด เห็ดหิมะ ออรินจิ ชิเมจิ เห็ดเข็มทอง หมี่หยก เต้าหู้วุ้นเส้น ของว่างก็จัดหนักตามนี้เลยค่ะ ไส้กรอกปอเปี๊ยะเฟรนช์ฟราย ทอดมันปลากายลูกชิ้นทอด ข้าวผัดยำสาหร่ายมาม่า น้ำจิ้มมี สาม แบบ น้ำจิ้มสูตรร้านซูกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด สองร้อยสี่สิบเก้า บาท บุฟเฟ่รวมน้ำจัดหนักจัดเต็ม ยังไม่พอเท่านั้นยังมีแตงโมหวานๆฉ่ำๆ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยของหวานรวมมิตร และไอศครีมที่มีครบทุกรสเลยค่ะ เห็นไหมว่าจุใจมาก ใครอยากอิ่มคุ้มๆต้องมานะคะที่ A&A ชามูไรหมูกระทะ เปิดช่วงเย็นสี่โมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มแล้วมาลองกันนะคะ